สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะวันนี้เราจะเรียนตัวแรกเลยตัวแรกของเราคือตัวอะไรนะไปดูกันเลย ตัวแรกที่เราจะมาเรียนนะคะมาตราตัวสะกดของเราก็คือมาตราแม่กงค่ะหรือเราจะเรียกว่ามาตรากงก็ได้นะคะ มาตรากงหรือแม่กงคือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวมีทั้งคำที่ผสมด้วยสระสั้นและสระเสียงยาวนะคะไปดูกันเลยว่าสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไร ค่ะเรามาดูสระเสียงสั้นกันก่อนนะคะสระเสียงสั้นของเราก็คือสระอิสระอุสระอะสระอึนักเรียนลองสังเกตนะคะทำไมมันถึงสั้นเวลาเราเรียกสระสระอิมันไม่มีคำยาวต่อไปอย่างเช่นอีถ้าสมมติอันนี้คือเสียงยาวแต่ถ้ามันเป็นอี อันนี้แค่นิดเดียวเองคือเสียงสั้นนั่นเองนะคะคำในมาตราแม่กงที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นก็เช่น ลิง ถุง ถัง ตึงตังอย่างนี้ค่ะต่อไปเราไปดูคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวกันนะคะอย่างที่คุณครูเคยบอกว่าสระเสียงสั้นคือมันไม่มีหางเสียงยาวขึ้นมาเลยต่อไปนี้นะคะสระเสียงยาวก็อย่างเช่นสระอา สระอีสระเอียสระอูอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างเช่นช้างข้างเสียง ยุงยุงในที่นี้ก็หมายถึงนกชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะไปดูสไลด์ถัดไปกันเลยนะคะ ค่ะเรามาฝึกอ่านสะกดคำในมาตราแม่กงกันนะคะนักเรียน มาดูกันเลยคำแรกคำว่าน้องสะกดพร้อมครูนะคะนักเรียน นองอนองไม้โท น้องอ่านว่าน้องคำที่สองคำว่า ระวังสะกดยังไงคะนักเรียนมาสะกดพร้อมกับครูนะคะ รออะระวออะงอวังอ่านว่าระวัง คำที่สามปลิง สะกดพร้อมกับครูนะคะ ปลออิงอปลิงอ่านว่า ปลิงต่อไปคำสุดท้ายค่ะร้องไห้ สะกดพร้อมครูนะคะ รอองอรองไม่โทร้องหอไอไหไม่โทให้อ่านว่าร้องไห้ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสะกดคำกับคุณครูได้ไหม มาตราแม่กงคือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทั้งหมด 2 งานนะคะ มาดูแบบฝึกหัดที่ 1 กันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ 1 ให้นักเรียนหาคำแม่กอกงมา 10 คำ แม่กงนะคะ นักเรียนคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ 10 คำอย่างเช่นคำแรกอย่างเช่น กรงจักรอย่างนี้นะคะคำว่ากรงจะมีงองูเป็นตัวสะกดเขาเรียกว่าอยู่ในมาตราแม่กงนั่นเองนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดถัดไปกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตรากงให้เป็นคำที่มีความหมายแล้วฝึกอ่านนะคะอย่างตัวอย่างข้อที่ 1 จุดจุดจุดมีคำว่าโต นักเรียนคิดว่าข้างหน้าโตเนี่ยจะเป็นตัวอะไรดีที่เป็นมาตรากง ถ้านักเรียนคิดออกแล้วนักเรียนอย่าลืมบันทึกลงในสมุดวิชาภาษาไทยที่นักเรียนได้ทำกันเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิชาชั่วโมงถัดไปนะคะนักเรียน บ๊ายบาย